เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะช่อง จิงเจอร์บอยนั่นเองนะฮะ วันนี้พามาเล่นเกมอะไร Fortune Tiger นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้เราจะเล่นรอดหรือเปล่าทุนเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น วันนี้ขอเอาแค่ประมาณอ่าเจ็ดแสนเก้าก็พอ ขอบวกพันเท่าก็พอครับ นะทุนเจ็ดสิบเก้าบาทขอบวกแค่เจ็ดแสนเก้าพอ ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะแบบมันแบบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะเออเดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำ mission ของเราสำเร็จหรือเปล่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันให้ด้วยถ้าพร้อมกันแล้ว เราก็เริ่มเล่นกันเลยสิคะ มาลาตูวินะดูนะวันนี้ ผมก็เล่นอยู่ในช่วงเวลาของตัวกลุ่ม Bonus Time นั่นเองนะ Bonus Time คืออะไร Bonus Time คือเป็นตัวกลุ่มที่จะแจ้งตารางเกมแตกนั่นเองนะครับนะ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าเกมไหนเนี่ยมีโอกาสการแตกการจ่ายเท่าไหร่ ในตัวกลุ่มก็จะมีการพูดคุยบอกสูตรบอกเทคนิควิธีเล่นต่างๆ นานามากมาย ใครสนใจที่อยากเข้ากลุ่ม Bonus Time เนี่ยสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกของผมได้ เพื่อเข้ากลุ่ม Bonus Time นะพร้อมแล้วเราก็เริ่มเล่นกันเลยนะฮะเริ่มที่ bet หนึ่ง เริ่มเปิดเสียงเกมไอชิมายโอ้ยทำไมกูถึงลืมอะไรอยู่ได้ไปต่อป่ะ ไปแบบง่ายๆไปแบบชิวๆแบบไม่ต้องมีอะไรให้เยอะแยะวุ่นวายมากความ และดูมันทำงานนะฮะแปดสิบรอบมึงต้องโดดให้กูสักรอบเลยเพื่อนมา คอยดูว่าจะโดดให้ผมหรือเปล่า แต่ยังไงปกติอ่าผมกด auto เวลาผม คือเอาความจริงเลยป่ะคือผมอะไม่อยากเล่นเกมแนวกระโดดเยอะเว้ยเออเพราะ ไอ้เหี้ยคือที่ผมมาทำช่องที่ผมมาทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหตุผลเดียวเลย อยากจะเสีย ไม่อยากบวกคืออยากจะเสียกับเขาบ้างคือแบบเล่นอะไรมันก็บวกตลอดเลยอยากจะเสียบ้างไง ก็เลยแบบมันทำคลิปให้ดูที่ว่ามันจะเสียหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ พวกมันบวกบวกจนแบบว่าไอ้เหี้ยบวกอะไรขนาดนี้ว่ามึงเสียบ้างเหอะอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้คือบอกตัวเองนะคืออยากจะเสียก็เลยมาทำคลิปนี้นะทุกคนนะเออแบบอยากจะเสียบ้าง นะปกติเห็นไหมเกมเกมนี้หยุดก่อนดิไอ้เหี้ยมึงเนี่ย ปกติมันมันเท่าไหร่มัน bet ตันเท่าไหร่ bet ตันห้าพันปกตินะทุกคนนะ ปกติเนี่ยผมเล่น bet ห้าพันตลอด <laughs> กูยังไม่รู้เลยสัตว์ bet ตันคือ bet ห้าพัน <laughs> เออปกติเนี่ยผมเล่น bet ห้าพันนะก็โดดทีหนึ่งตำลึงคูณสิบอ่ะ ก็ตำลึงมันจ่ายเท่าไหร่นะห้าตัวจ่ายร้อยใช่ปะก็คิดง่ายๆนะไม่รู้ว่าจะคิดถูกหรือเปล่าอย่าด่ากูโง่นะ เก้าอ่าเอาเก้าไปคูณสิบอ่ะเก้า คูณกับสิบเนาะก็อ่ะเหี้ยเก้าคูณสิบนะฮะก็กลายเก้าสิบ เก้าสิบอ่าคูณอีกห้าพันนะฮะ ก็ก็มันโดดทีหนึ่งสี่แสนห้าทำไมอ่ะเออก็โดดทีหนึ่งแค่เก้าแสนห้าเท่านั้นน่ะทุกคนก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ เออง่ายง่ายง่ายๆไปไปดิ เก้าแสนห้าแล้วก็ต้องคูณไปอีกสิบดิ ก็โดดทีหนึ่งสี่ล้านห้ากูคิดถูกหรือเปล่าวะไม่รู้นะคะแต่ปกติโดดทีนึงมันผมจำไม่ได้อะเพราะว่าผมได้ทีนึงกับเกมกระโดดก็ครั้งละเป็นร้อยกว่าล้านสองร้อยล้านอยู่ไหมคือถามว่าส้มมาแล้วถามว่าซีเรียสไหมไม่อะเพราะยังไงมันก็คูณสิบอยู่แล้ว นะฮะ โอเค งานชิวๆเห็นไหมสามสิบบาทกลัวตายที่ไหนแล้วคนอย่างผมอะ ยังไงมันก็ปังยังไงมันก็ดังยังไงมันก็ดี นะฮะ งานชิวๆบอกแล้วคือ ไอ้เหี้ยเล่นผมว่าผมว่าผมมีปัญหากับ พี จี ว่าไอ้สัตว์ลืมนี่หว่าว่า พี จี สั่งห้ามเล่นเกมกระโดดอีกลืมไปเลยไอ้เหี้ยถูกสั่งห้ามไว้ว่าไอ้เหี้ยผมทำผิดกฎแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะทุกคน ก็ต้องฝากคลิปนี้ไปบอกทาง พี จี ด้วยนะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคือแบบถ้าไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เอากินทุนเอาเล่นเบ็ดบาทแล้วพอแล้วกันเออโอ้โหลืมอ่ะ พี จี มันสั่งห้ามว่าเฮ้ยห้ามเล่นเกมกระโดดนี่ว่าเพราะว่าเวลามันมันจ่ายดีมันจ่ายหนักไงเกมกระโดดแล้วผมแม่งจะได้เกินหน้าเกินตาเขาอ่ะ พี จี เนี่ยทุกคนปีที่แล้วรู้ไหมทุกคน พี จี เนี่ยขาดทุนนะเออปกติก่อนที่ผมมาเล่นเนี่ยผมเล่นได้ปีเดียวเองนะฮะก่อนที่ผมเล่นเนี่ย พี จี แม่งกำไรแม่งเป็นหมื่นล้านกว่าดอลลาร์กำไรต่อปีอ่ะเออพอผมมาเล่นปุ๊บกำไรแม่งเหลือสี่ห้าร้อยล้านบาทนะไม่ดอลลาร์ด้วยบาทอ่ะที่เหลือเนี่ยไปอยู่กับใครอยู่กับผมหมดนี่ แบบตัวนี้รวยไม่รู้รวยยังไงแล้วอะล่าสุดนี่ให้อีลอนมัสก์ยืมเงินไปทำยานอวกาศแหละเออคิดดูดิแบบอีลอนมัสก์มาขอสปอนเซอร์กับผมอ่ะ จริงอีลอนมัสก์นะ มาขอสปอนเซอร์จากผมไปผมว่าโอเคเอาไปสักสองสามพันล้านดอลลาร์พออะไรเงี้ยผมก็ให้ไปก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะดูนะ เออล่าสุดก็ให้สปอนเซอร์ไปแบบว่าให้สร้างยานอวกาศเนี่ยผมว่าขอขอตอบแทนเป็นแบบว่าอ่าฝุ่นจากดาวอังคารสักนิดนึงแล้วกันผมขอไปแค่นั้นคือไม่ได้อยากอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ นะฮะ อ่า แต่ล่าสุดเดี๋ยวก็ต้องไปงานประมูลอีกงานประมูลแบบงานประมูลลับทุกคนใครไม่ได้บัตรเนี่ยไม่ได้สามารถเข้าไปได้มีมีแต่คนใหญ่คนโตแล้วนะตู้หาตัวห้าวไปกันหมดอ่ะเออนะสองคนนั้นไปด้วยนะฮะไปประมูลแบบภาพโมนาลิซานะจริงๆไอ้ภาพโมนาลิซาที่อยู่ในเห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์อะไรวะมันชื่ออะไรที่เขียนเป็นรูปโมนาลิซานะเออจำไม่ได้แล้วนั่นแหละอันนี้ของปลอมนะของจริงเนี่ยจะประมูลเนี่ยคืนนี้แหละคืนนี้ผมผมต้องบินไปอังกฤษเลย ถามว่าทำไมมันไปทันนะผมขี่ เอฟ สิบหก ไปไม่ความเร็วเสียงเลยผมซื้อว่าประมาณอ่าสี่ห้าลำเองซื้อไม่เยอะแล้ววันนั้นก็ซื้อไว้หลังบ้านเอาไว้ขับเล่นๆเอาไว้บินข้ามทวีปเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แบบงานง่ายๆเห็นไหมค่าเดือนอ่ะเนี่ยผมเล่นยังไม่ได้เอาจริงนะเนี่ย แบบยังแบบยังหกสิบบาทอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่ต้องอะไรเยอะของผมอะไรเลย คือแบบงานชิวๆงานง่ายๆมันไม่มีอะไรยากเจ๊ปะ เออการที่อยากให้เสือมันกระโดงกระโดดเนี่ยมัน ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากเออ นะ ปอกกล้วยเข้าปากมันยากนะปกติโอ้โหเป็นไงโอ้โหเป็นไงปกติปอกกล้วยเข้าปากมันยากเว้ยแม่ผมไม่กินทั้งเปลือกเลยเป็นที่โปเลยอ่ะเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ยังกล้าเล่นนะ อยู่คนเดียวโอ้โหเป็นไงร้อยหนึ่ง เป็นไงร้อยหนึ่ง โอ้ย มันจะง่ายกันไปแล้วบางทีง่ายกันไปแล้วโอ้โหเยี่ยมว่ะทุกคนว่ะ จะทำไงดีวะเนี่ย ขอโทษนะพี่จีขอเล่นเบสสองแล้วกันนะขอเล่นเบสสองแล้วกัน ขอเล่นเบสสองแล้วกันแปดสิบรอบมา ขอเล่นเบสสองแล้วกันแบบจริงๆไม่อยากเล่นเบสอะไรอย่างเงี้ยหรอกไม่อยากเล่นเกินเบสหนึ่งหรอก เออปกติเนี่ยผมกด auto แปดสิบนะทุกคนนะมันโดดแปดสิบรอบนะเว้ยแล้วคือแบบเป็นตำลึงทุกรอบหรือไม่ก็เป็นวายทุกรอบอ่ะทุกคนเคยได้แบบวายวายวายเชื่อมวายไหมแบบวายเต็มจออ่ะวายเนี่ยคือแพงมากนะทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมกดให้ดูอ่ะว่าวายเนี่ยมันแพงขนาดไหนเยี่ยมดูเฮ้ยไหมเนี่ยปกติวายเนี่ยสามตัวมันจ่ายสามร้อยห้าสิบอ่ะผมคิดให้ดูผมคิดให้ดูไม่ใช่ปฏิทิน คือคิดเลขคิดให้ดูอ่ะสามตัวสามตัวสองร้อยห้าสิบ เอาก็เอาสองห้าศูนย์คูณกับเก้านะคะ ก็คูณกับเก้านะฮะคูณกับเก้าเล่นสมมติเล่น bet อะไรอ่ะสมมติเล่น bet bet พันนะฮะแล้วก็คูณพันไป นะ แล้วก็คูณไปอีกอ่าสิบ แม่ปกติอ่ะผมแบบเล่น bet พันทีนึงผมได้ดอกละยี่สิบสองล้านแล้วแล้วผมแล้วก็คูณต้องคูณไปอีกแปดสิบ เนี่ยปกติผมได้วันหนึ่งพันแปดร้อยล้านนะทุกคนก็กับการเล่นเสือเนี่ยทุกคนเล่นแบบง่ายๆแบบวันละแปดสิบ auto ทุกคนผมปกติผมจะเล่น bet ห้าพันเนี่ยแต่ว่าผมเล่นสงสารค่าย พี จี ผมก็เลยเล่นแค่แบบว่า bet พันพอเออวันละหนึ่งพันแปดร้อยล้านแบบงานง่ายๆนะทุกนะปกติผมเล่นอ่ะเออวันละแปดสิบไม้แปดสิบไม้เล่นวัวบ้างเล่นเสือบ้างเล่นอ่าอะไรเงี้ยสลับไปเลยนะ เออไม่ได้เท่าไหร่อะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะก็วันละแค่พันแปดร้อยกว่าล้านบาทเองป่ะคือมันไม่ได้เยอะอะไรนะ เออพวกคุณว่าเยอะก็ไม่ได้เยอะหรอกเออ แบบใครก็ได้ใครก็เล่นได้ป่ะ ก็ว่าวันนี้กูมาโม้เกินไป <laughs> สมองลั่นสมองไม่ลั่นนี้อ่ะวันเนี้ย กู ไอ้เหี้ยโม้ไอ้สัตว์ไอ้คนโม้ ก็ปกติก็ชิวๆอะนะครับทุกคนแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรแบบ ที่แบบเออมันน่ากังวลหรือให้มันยากอะไรไม่เห็นไหมเป็นตัวตัวนี้อีกแล้วชิบหายมันเปลี่ยนตัว คูณสิบก็ได้อยู่เอออันนี้ก็สองร้อยจังหวะเลยถ้าได้คูณสิบนะแต่ถ้าไม่คูณสิบก็เครียดหน่อย ยังคูณสิบไงแล้วเน้นๆอ่ะสองร้อยบาทอ่ะเน้นๆอ่ะทุกคนว่าพรื้ว่าพรื้พี่เบ้า ว่าพรื้นี่ว่าพรื้นี่สองร้อยบาทนี่พี่เบ้า พี่เบ้าเอ้ย มันเนี่ยมันยากอะไรถามหน่อยเออ มันไม่ได้ยากแล้วผมบอกวันหนึ่งพันแปดร้อยล้านเนี่ยนะทุกคนนะที่ผมบอกไปเนี่ยปกติผมเอาทุนมาเท่าไหร่รู้ป่ะ ไอ้เหี้ยทุนมามาแค่มาแค่ร้อยเดียวร้อยเดียวผมกด bet ร้อยทีเดียวแล้วพอมันได้เป็นพันผมก็ค่อยขึ้น bet พันอะไรเงี้ยปกติก็เล่นแค่นี้ไม่ได้เล่นเยอะนะฮะ ถ้าใครแบบว่าเอออยากเล่นแตกแบบวันละหนึ่งพันแปดร้อยล้านกับผมก็สมัครได้นะทุกนะผมจะเปิดคอร์สสอนอ่าเจอกันได้ที่ Impact Arena นะเดี๋ยวพวกอีโลนมงอีโลนมาก็มารวมตัวกันสอนผมเล่นสล็อตอ่าจะจัดขึ้นในวันที่อะไรวะ จำไม่ได้แล้วผมขอเปิดดูก่อนขอเปิดดูก่อนอันนี้ผมจริงจังอันนี้ผมจริงจังอันนี้ผมเปิดคลาสสอนเล่นสล็อตจริงๆอีโลนมงอีโลนมานี่คือสมัครกันมาเต็มไปหมดเลยนะแป๊บนึงนะ อ่า สักครู่นะสักครู่นะดูวันที่ดูวันที่จริงจังผมจริงจัง เอ่อ อ๋อวันที่สามสิบกุมภาพันธ์นะทุกคนนะผมเปิดคอร์สสอนในวันที่สามสิบกุมภาพันธ์ของทุกปีนะทุกคนนะสามสิบกุมภาพันธ์นะผมแบบสอนทุกครั้ง วันที่สามสิบเท่านั้นนะไม่ใช่วันที่ยี่สิบเก้าไม่ใช่วันที่ยี่สิบแปดและไม่ใช่วันที่หนึ่งเป็นวันที่สามสิบมันเป็นวันที่พิเศษด้วยทุกคนต้องหาให้เจอผมถึงจะเปิดคลาสสอนใครที่หาไม่เจอเนี่ยก็กดเรียนไปนะผมเปิดคลาสสอนคอร์สละไม่แพงทุกคนผมคิดคอร์สละคนละร้อยล้านเท่านั้นเองนะก็คอร์สละประมาณสองชั่วโมงแล้วมีประมาณอ่ายี่สิบแปดคอร์สนะ นะผมมีประมาณยี่สิบแปดคอร์สสมัครครั้งหนึ่งให้คนมาเรียนก็เออที่ Impact อ่ะมันจุคนได้ประมาณอู้เยอะอยู่นะแต่ผมรับแบบ limit แค่แบบประมาณสี่ห้าพันคนแค่นั้นเองนะใครอยากสมัครก็สมัครเข้ามาได้นะวันที่สามสิบของทุกปีวันที่สามสิบกุมภาพันธ์ของทุกปีนะผมเปิดคลาสสอนอีลอนมงอีลอนมัสสตีฟจ็อบส์มาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรเงี้ยมาทุกวันมาทุกคนเลยทุกคนนะปูตินยังมาทุกคนผมเปิดคลาสสอนอ่ะ จริง เออ นะครับก็ใครอยากมาเรียนก็สมัครกันได้ ยังไงดีไอ้เหี้ยโอเคโอเค โดดไอ้เหี้ยไม่ต้องอะไรเยอะให้มากความมันโดดง่ายๆมันโดดแบบเฉียงเฉียงโดดแบบเฉียงเฉียงกระโดดไงวะ โอ้ไม่รู้นะ โอ้โห สามบาทเหรอไอ้เหี้ยพี่ครับเกินไปบางทีบึ๊ดอ่านแน่ไอ้สัตว์ไม่โดดไม่โดดไม่โดดไอ้ชิบหายคิดว่าจะกระโดด สุดท้ายก็ไม่โดดไอ้เหี้ยคิดว่าจะกระโดด ยังไงเสือว่าไงเสือว่าไงเสือว่าไงผมว่างั้นเสือ พี่เสือว่าไงผมว่างั้นนะฮะ อือหือ โอ้โห โอ้โห กินหมู กินหมา กินอะไรก็กินไป แต่กูกินเก้าร้อยสิบสองบาทงานง่ายๆงานชิวที่บอกแล้วมันไม่ยาก มันไม่ยาก <laughs> ไม่ต้องกระโดดแล้ว มึงไม่ต้องกระโดดก็ได้กลัวของจริงชิบหาย อันนี้ นี่ด้วยจะกระโดดเป็นของแถมนี่
Nice.
แหมไม่น่ารักนะคะเราเนี่ยเอ้ยเฮ้ยผัดหนึ่ง
Nice.
ไอ้เหี้ยไม่ได้ได้ไงวะโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ย โอเคทุกคนก็ ขอตัวลาเลยละกันนะโคตรคุ้มเลยสัสไอ้เหี้ยมึงได้ได้ไงวะเนี่ยกูขาดจะโม้โม้จนไปเรื่อยๆจนกูตามกูจะหมดไอ้เหี้ยได้เฉยเลยก็จะพอเลยนะอ่าถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วเสียงหายเลย ตัวเสียงหายโอเคนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กันได้ด้วยนะก็บอกแล้วมันงานหมูหมูนะดูนะเออก็ไปละใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็สามารถคลิกลิงก์นะทุกคนที่ใต้คอมเมนต์แรกกันได้ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับวันนี้ผมจิงเจอร์บอย ขอตัวลาไปที่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม